แสดงมาสร้างความบันเทิง ในลานเพลินอันบรรยากาศที่สดชื่น
มวนเป็นตะนาย
กลางหุบเขา นะครับพี่น้องมากอะมีเก้าอี้ปิกนิกนะครับ
ว่าบ่ฮู้เรื่องดอกพ่อใหญ่เอ้ย
และวันนี้พี่น้องเสพอกับนะครับ โรงเรียนสังขะนะครับที่ประกวด ได้ระดับหนึ่งของประเทศ นะครับ มา แสดงความสามารถ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับขอเวลา เช็คระบบเสียงเช็ค sound สักประมาณสัก25 ชั่วโมงนะครับ ยาวไปไหม <laughs>
25 ชั่วโมง สวัสดีครับทุกคนนะครับผม นี่นะครับ คนหลายนะครับคนหลายนะครับ โอ้เสียงตีกันเป็นตะนาย นัดกันโยขังสไลเดอร์เอ้ยนัดกันโยขังสไลเดอร์ เด้งดึงอะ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 เด้งดึง เจ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยตอนนี้มีเวทีกลางเขาเล่นอยู่นะครับหันลำโพงมาทางนี้นะครับอาจจะเสียงดังหน่อยนึง สังขาขึ้นตั้งแต่แรกเลยนะครับโชว์แรกนะครับประมาณน่าจะ3 ทุ่มนะ รีบเข้ากลุ่มนะครับรีบเข้ากลุ่มวันนี้มีกลุ่มปิดนะครับ RB Online Live นะครับแล้วก็ลำเรื่องใหม่ด้วยนะครับพี่น้องทานเมียได้นั่งเมืองทานเฟิร์สได้บน อาตองสวัสดีครับแม่สวัสดีครับว่าแล้ว เพิ่งมาถึงเหรอแม่ นี่นะครับ คนเริ่มหลายแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับเมื่อกี้สวัสดีเลย
อ๋อไม่เห็น
เดิน
มัวเดิน
เจ้เอ้ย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 โอ้มวนมวนมวนอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับพี่น้องอากาศเย็นแล้วเนี่ยทุกคนเขาจะมีแบบเก้าอี้แคมป์มานั่งแบบนี้ครับมันสะดวกสบายนะครับพี่น้องแล้วก็มันก็ดีกว่าศาสตร์อยู่นะ มันก็ไม่ค่อยนั่งบังกันเท่าไหร่หรอกครับพี่น้อง สมัยก่อนสมัยนี้เป็นจะซีแล้วเนี่ยดูดิ เวลาเบิ่งหมอลำก็เจ้าสิเอาแบบเก้าอี้แคมป์ปิกนิกนะเก้าอี้ปิกนิกมานั่งมาด้วยนะครับนี่ บางคนก็จะมีแบบเก้าอี้เล็กโต๊ะน้อยๆสำหรับวางน้ำวางแก้วน้ำวางอะไรเงี้ย สวัสดีครับได้อะไรบ้าง โอ้ <laughs> แชร์ให้มันถึง500 500นะครับสวัสดีครับก็ได้ถือกระเป๋างามแท้ ทำไมถือกระเป๋าน่ารักจังเลยสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> นี่ FC ระเบียบ FC ใครครับ FC ใคร ไม่ใช่ FC โอ้300แล้วเอาให้ถึง500เอาให้ฮอด500พี่น้อง กำลัง นี่ให้ดูแบบออเดิร์ฟก่อนนะครับสำหรับ โรงเรียนสังขานะครับกำลัง check sound ครับ วันนี้นะครับอยู่ที่ควอรี่วิลล่ารีสอร์ทเขาใหญ่นะครับผม อำเภอปากช่องจังหวัดโคราชนะครับ งานฟรีนะครับงานฟรี Big Mountain น้อยนะครับ Big Mountain น้อยไกลๆนะครับ พี่น้องป้องไปสุภูสุคนนะครับมาเด้อครับฟรีฟรีฟรีนะครับงานใหญ่อีดีงานใหญ่ งานใหญ่นะครับของค้าร้านค้าร้านขายหลาย นี่นะครับ เริ่ม3 ทุ่มนะครับสวัสดีพี่ชัยนาทด้วยนะครับผม ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณหัวใจหมื่นดวงด้วยนะครับผม เอาวันนี้เถิงมาเหรอ
นั่งมีเสือมีปูนั่งมีนะจ๊ะ นั่งไหมครับไม่พอนั่งได้นะจ๊ะ
สวัสดีทุกคนนะครับผมที่เขาใหญ่นะครับคุณหนึ่ง ครับเขาใหญ่ครับเขาใหญ่ ควอลี่คอควายวอแหวนควอลี่รอเรือและสลี แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าปักหมุดมาจะเป็นภาษาอังกฤษควอลี่วิลล่า เขาใหญ่รีสอร์ท สวัสดีครับ ไปไหน ขอบคุณที่ติดตามใหม่ด้วยนะครับส่งของขวัญส่งหัวใจรัวนะครับผม สวัสดีครับเอาหาวแล้วครับคนขายหาวแล้ว คนขายหาวแล้วครับ เป็นภูเขา นี่ภูเขาแบบ ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ <laughs> เริ่มยาวแล้วครับ สวัสดีครับ มาแล้วเยอะแยะเลยนี่เขาจะเก้าอี้อย่างนี้มาเยอะแยะ <laughs> นี่ฮะ เก้าอี้มาอย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นเก้าอี้อย่างนี้มา สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับโอ้กินข้าวแล้ว เขาสิปิดว่านั่น เขาเล่นเขาสิปิดบ่ <laughs> เอาใส่กันเลยตีเอาใส่กันเลยตีมุนนุยปุยนะ ทีมงานถึงมาแล้วครับเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ สวัสดีครับเอาถึง บ่ นึกว่าทีมงานอื่นสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เตรียมพร้อมแล้วครับ กินข้าว <laughs> ทาแป้งทาแล้วสวัสดีครับ วันนี้ทีมงานถึงเตรียมตัวไลฟ์แล้วนะครับพี่น้องมาเด้อเข้ากลุ่มเยอะๆนะครับ มองให้เต็มตาหน่อยถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแลมได้เวลาต้องไปปั้นกันแท้ใบมาแบกเหลงน้ำตามเคยโอ้เขาเอ้ยอย่าไปลงเขาเลยเขามันใจไรค่าเขาอีกาตำต้อยบ่ค่อยได้คู่หง เลาะเลียบส่งไปตามท้องหากินใจทวินสาวครูสิซ้ำใดเดนี่ ไอ้คิดเห็นแต่กี้ยังมีน้องอยู่นะ คิดอำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเด็กพี่บ่ลืมนางน้อง3 ทุ่มครับ ลงเฮือนละเพื่อนจนเดินเตรมาคักหลายเดกูสวยเก๋จังเลยหนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยเฉยใจคิดอยากกบเกยบอกกล้าเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบผลลัพธ์คือเจ็บแสบไม่ได้แนบเคียงกายหัวใจคงได้แต่มันหมายเห็นครูเดินกายไปสอนนักเรียน เวียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแนวหักบอกลาเมาเฮานั้นตามสกุลใจว่าวุ่นแก้มจุดวุ่นมองหาวาสนาชาวนา อยู่ที่เขาใหญ่ครับคอรี่วิลล่ารีสอร์ทเขาใหญ่นะครับเป็นงานของเจ้าภาพจ้างมาปีที่2แล้วนะครับ เจ้าของรีสอร์ทนะครับผม ไฟสวยมากเลยวันนี้ มาพบมาเชิญน้องนางจะเดินเข้าประตูวิวาหัวใจทานใจแดนเย็นชาเหมือนโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจไม่เคยนึกฝันว่าวันพี่กลับน้องจะเตรียมต้อนรับด้วยความโหดร้ายจัดงานกินดองเตรียมฉลองชัยแล้วเชิญพี่ไปเป็นเกียรติในงานสุดนั่งวางปืนสะอื้นในอก สุดนั่งวางปืนสะอื้นในอกน้ำตาไหลตกท่วมอกทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานรบมาและกรานไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนกลางควันปืนพี่ยังหยัดยืนไม่เกรงหน้าไหนกลับมาทั่วอาทิตย์ป้องสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่ เออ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  ดนตรีคือมวนเนี่ย แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมากี่ปีต้องมีขวากน้ำข้าศึกหัวใจแทรกแซงคุกคามของมือที่สามยังจริงรักไปเหลียวมองสองมือเคยป้องกันชาติแต่ไม่บังอาจป้องกันหัวใจกลางสงครามจริงพี่เคยมีชัยแต่สงครามใจพี่ชายยับเยินกระสุนปืนกลพี่ทนสู้ได้หมดทางแก้ไขคือกระสุนเงินต้องหลั่งน้ำตาสุดข้าบัดเชิญคงไม่กล้าเดินไปช่วยงานกิน ดอง สุขเถิดน้องเถิดน้องมันกินน้องยิ่งใหญ่ทหารไทยผู้นี้มิได้แค่ฝันสนามรบนั้นไอยอมยกท้องขาวสงครามใจของเฮา งานฟรีครับงานฟรี ไฟงามแห้งมือนี่ นี่ครับระบบไฟ เชิญชวนพี่น้องสุภูสุคนนะครับเด้อนะครับ ใครที่อยู่ใกล้เขาใหญ่โคราชนะครับวันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับพรุ่งนี้วันหยุดนะครับพี่น้องกทมด้วยนะครับมาเด้อนะครับ บิ๊กเมลเทนน้อยไกลๆนะครับพี่น้องบรรยากาศดีมากงานฟรีห่างไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับพี่น้องมานะครับมาชมกันซอดแจ้งจางปัง วันนี้มีโชว์ของ โรงเรียนสังขะพร้อมนะครับแล้วก็มีลำเลืองใหม่พร้อมนะครับสำหรับผู้ใดที่มาบ่ได้นะครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ โรงเรียนสังขากำลัง sound check อยู่นะครับ มาน้องดาว นี่ โรงเรียนสังขา sound check อยู่ครับ โอ้โหแบบ งานฟรีนะครับงานฟรีควอลี่วิลล่าเขาใหญ่ เด็กชายเต้ยเด็กชายเต้ย
ทำไมรู้
<laughs> กินน้ำหอมมึงจำได้อยู่ ไปดีนะ
แสดงว่า ดีนะเนี่ย
กินดีกินดี